ถ้าลูกยังเอาแต่ใจ ทำอะไรเองไม่เป็น อี คิว แย่ ไม่รู้จะแก้ปัญหา ไร้วินัย ไม่อดทน พ่อแม่ควรรีบแก้ไข ก่อนลูกจะถึงวัยเข้าเรียนอนุบาล เตรียมพร้อมทักษะชีวิตให้ลูกตั้งแต่วันนี้ ให้คิดเป็น แก้ปัญหาเป็น หนังสือปิงปิง สิบหก เล่มนี้ เหมาะกับเด็กตั้งแต่ หนึ่ง ปี ช่วยเสริมทักษะชีวิต สร้างสุขนิสัยที่ดี สอนให้รู้เท่าทันภัยใกล้ตัว โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง พัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ เล่มแรก ปิงปิงไม่ยอม สอนวิธีดูแลป้องกันตัวเองจากภัยถูกล่วงละเมิด เล่มนี้โด่งดัง ถูกพูดถึงในเพจ Drama Addict ที่มียอดติดตามกว่า สอง ล้านคนมาแล้ว รวมทั้งในโซเชียลต่างๆอีกมากมาย ปิงปิงไม่ใส่หน้ากาก สอนให้รู้จักใส่หน้ากากอนามัย ล้างมืออย่างถูกวิธี ป้องกันโควิด สิบเก้า และโรคติดต่อต่างๆ ปิงปิงถูกหลอก สอนวิธีดูแลป้องกันตัวเองจากการถูกลักพาตัว ปิงปิงไม่ซนอีกแล้ว เรียนรู้การเล่นอย่างปลอดภัย จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม ไม่กิน ปิงปิงเล่นก่อน ฝึกให้กินข้าวตรงเวลา มีความรับผิดชอบ แก้ปัญหาลูกห่วงเล่น ไม่ยอมกินข้าว ไม่ชอบ ปิงปิงไม่ใส่ สอนให้รู้จักคิดยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ส่งเสริมจินตนาการคิดสร้างสรรค์ ไม่นะ ปิงปิงไม่ได้ฉี่ แก้ปัญหาลูกชอบฉี่รดที่นอน ไม่เอา ปิงปิงไม่สระ แก้ปัญหาลูกงอแงไม่ชอบสระผม ปิงปิงสวัสดีค่ะ สอนให้รู้จักพูดทักทายสวัสดี ปิงปิงขอบคุณค่ะ สอนให้พูดขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือ ปิงปิงขอโทษค่ะ สอนให้พูดขอโทษเมื่อทำผิด ปิงปิงไม่เป็นไรค่ะ สอนให้รู้จักให้อภัย อย่าล้อ ปิงปิงอายนะ สอนวิธีดูแลป้องกันตัวเองจากการถูกล้อ ถูกบูลลี่ อย่าแกล้ง ปิงปิงไม่ชอบ สอนวิธีดูแลป้องกันตัวเองจากการถูกแกล้งถูกบูลลี่ อย่าบิดหู ปิงปิงกลัวแล้ว สอนให้กล้าบอกความจริงพ่อแม่ เมื่อถูกขู่ ถูกทำร้าย อย่าเปรียบเทียบ ปิงปิงน้อยใจ แนะนำพ่อแม่ให้สื่อสารเชิงบวกกับลูก ไม่เปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น ปิงปิงสิบหกเล่มนี้ เป็นนิทานสำหรับเด็กยุคนี้ที่ควรมีทุกบ้านค่ะ